สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเรามาเล่นเราจะมารีวิวสลามนะคะ ทุกคนแล้วเพื่อนเราเป็นคนจับนะคะ เราไม่จับเพราะเรากินล่าเที่ยวกันอยู่นะคะ อืม อ่ะเรารีวิวกันเลยค่ะ
บอกรีวิวเนื้อด้วย
อันนี้นะคะคือสลามสีฟ้านะคะ ใส่พวก อ่า
โฟม
โฟมโฟม โฟมแบบกลมๆนะคะ สีสี เราซื้อมาเป็นรูปดาวนะคะทุกคน เหนียวมากเลยนะคะทุกคน
โอ้ยเบาๆดิไม่ปีนเนี่ยไม่โตเบาๆอ่ะโอ้
อ่ะนะคะทุกคน
ให้ทุกคนจับเนื้อ
เราถ่ายไม่กี่นาทีนะคะ เราถ่ายแค่สองสามนาที
โอ้เบาๆดี
น้ำลาย
มันเป็นเจ้าของช่อง
ละเล่นละเล่นละเล่นละ
อ่ะนะคะ
เฮ้ยเบาๆ kaohom ถ่ายคลิปอยู่
เฮ้ยทำแบบนี้จะได้แบบจะได้มีคนขำไงเอาปะ
เฮ้ย ทุกคน
ไม ลิตาโพนี
อันนี้จากจากรีวิวสลามกลายเป็นขำแล้วนะคะทุกคน
เว้ย มารีวิวเพื่อนคนที่กรีดไม่กรีดนะคะ เขาชื่อ อี คิว อะคะ
คนนี้คือ
รีวิวสลามต่อนะ
โฟกัสคนนี้เลยค่ะเขาโฟกัสพอเวลาเล่น Free Fire ทุกวันและทุกปี ไม่ ฉันไม่ได้กรีด
ทุกคนมารีวิวกัน
นี้ฉันมีแต่ดาแบบทุกคนเลย
คือสลามนะคะ มันดูเหนียวมาก เหนียวจะติดมือเพื่อนเลยค่ะ ชนแก้ว
เราไม่ได้ใส่นาฬิกา
โอ้ no
ติดมือแล้วนะคะหนึ่ง ในระหว่างนี้เพื่อนก็งัดมันออกมานะคะ งัดยังไงก็ได้แค่นี้ค่ะ
มันยังมันยังไม่ทันได้เล่นเลย
ไม่น่าพูดคำหยาบ
ไม่น่าพูดคำหยาบ
ไม่เป็นไรเนาะ เพราะว่าเขาหอมอยากอยากให้คนดูขำใช่ไหม
ใครยังไงไอ้เหี้ยระดับอะไรวะเนี่ย
พูดได้
แต่ว่า
อย่าพูดเยอะ
ถ้าพูดเยอะดิพูด
เดี๋ยว
เฮ้ยควาย
และอีก และกลับมาอีกแล้วนะคะ เมื่อกี้เราไปทะเลาะกับเพื่อนนะคะทุกคน
เพื่อนอีกคนหนึ่งไม่ใช่เพื่อนคนที่ทำ
ก็จบแล้วก็มึงเข้ามาก่อน มันตายตั้งแต่สิบปีที่แล้วลูก
โอ้ย
ม่วงเสียแล้วบทเป็น
ทุกคน เพื่อนอารมณ์เสียแล้วค่ะ ดู <laughs> อารมณ์เสีย สวย เอ้ยเดี๋ยวนะทรงผม อ้าวมีชุดมาใหม่เหรอ
สำหรับเรานะไอ้คนเนี้ย
โอเคนะทุกคนจบคลิปแค่นี้นะคะสิ โอเคนะคะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะมารีวิววันนี้ด้วยนะคะ
มึงก็หอม
กดยังไงเนี่ย รูปวาน
เออของ
โอ้เย็นไหมทุกคน
ไม่เย็นเลย
บ๊ายบายนะคะทุกคน บ๊ายบาย อุ้ยอ้าย